I'm glad you're home. Now, did you really miss me? I guess you did by the look in your eye. Well, lay back and relax.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นสกู๊ปพิเศษของ Speed Meeting Car Club
By Yes I am ครับ
by YesIAm ครับ สนับสนุนโดยหลำเฮดเดอร์ วันนี้ก็เป็นเทปพิเศษอีกหนึ่งเทปนะครับ ที่เราพามางาน car club ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
งาน บี เค เค Idol Street นะครับ สองพันสิบห้า
ครับ
ตอนนี้ ตอนนี้อาจจะเคลิ้มนิดนึงเพราะว่าเราเราเห็นสมาชิกของ car club แต่ละกลุ่มที่มานะครับค่อนข้างที่จะมีความสุขทีเดียว เพราะว่าไม่เคยมีงานไหนที่รวบรวมอ่ารถที่มาเป็น car club meeting กันได้เยอะขนาดนี้
ได้หลากหลายกลุ่มมากขนาดนี้
เห็นเขาว่าประมาณเจ็ดแปดร้อยคันนะฮะ
อืมเจ็ดร้อยแปดเจ็ดร้อยแปดสิบแปดร้อยเจ็ดแปดร้อยครับ วันนี้เดี๋ยวเราพาไปดู
ครับ
car club
บรรยากาศภายในงาน
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ตอนนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นกรณีพิเศษครับกับรถคันนี้นะครับ Honda Civic อีเอ
อีเอ ใช่ครับ
เป็น Civic อี
อี เอ นะ ครับ
เอ Body เรียกว่า อี เอ
อี เอ
ปกติเราจะ
คุณพวก อี เค อี เอฟ
เออ
อี จีแต่นี่
เออ
อี เอ เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นตัวจริงเหมือนกัน
อีเอ
เห็นว่าถอดแบบมาจากอ่ารถจากใน
เออ
ใน
สนามแข่งของ
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นเลย
ไกโจ
ใน
นะครับ
ที่ของอะไรนะ ของโมตุน
ครับ
ใช่ไหม
นี่ถอดแบบมาจากรถโมตุน
ใช่ครับ
โอ้
รู้จักเจ้าของรถกันดีกว่า
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อตอมครับ
ชื่อ ชื่อต๋อม
ตอมแชปเตอร์วันครับ
ชื่อต๋อม
ต๋อม Chapter One นะครับ
ครับ
คุณต๋อม
หาย กว่าจะหาตัวเจอนะครับ หายากเหมือนหารถเลยครับคุณผู้ชม
<laughs> กำลังจะบอกเลยว่าหารถว่ายากแล้ว
เออ
หาตัวคุณต๋อมยากกว่าอีก
หา เรารอเนี่ยประมาณสิบห้านาทีได้นะครับ
<laughs>
ไปไหนมาครับคุณต๋อม
ไปซื้อของข้างหลังมาครับ
ไม่รู้นะครับว่าว่าว่าจะสัมภาษณ์
อ้าว คุยเรื่องรถกันดีกว่า
อ่ะคุยเรื่องรถดีกว่า
คุณต๋อมอธิบายความเป็นมาของรถหน่อยว่าได้มายังไง
ก็รถคันนี้ก็เป็นรถเก่าของพวกน้าครับ
ครับ
ได้มาก็ขอซื้อต่อเขามา
ขอซื้อต่อเข้ามา
ใช่แล้วก็มาทำบูรณะเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยเปลี่ยน
ทำอะไรบ้างครับที่ทำไป
ก็มี
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ใหม่
เครื่องยนต์อันนี้เป็นเครื่องอะไรฮะ
สิบแปดยี่สิบครับ
สิบแปดยี่
ใช่ครับ สิบแปดยี่สิบแล้วก็มีโช้คใหม่ทำตีพื้นภายในใหม่ทุกอย่างเลยครับ ก็
เบาะเบอร์อะไรใหม่หมด
ใหม่หมดทุกอย่าง
สีนี่ต้องเก็บไหมฮะ
สีเก็บหมดทั้งคันเลยครับ
สีเก็บหมดเลยแล้วก็เราเป็น
ใช่
wrap สติ๊กเกอร์
ใช่ครับ
ให้มันเหมือนรถต้นแบบ
ใช่เลยใช่เลยครับ
เจออ่าเราเราใช้เป็นชีวิตประจำวันไหมรถคันนี้
ไม่ครับใช่ครับ
ไม่เลยใช่ไหม ไว้โชว์ไว้ขับ
สงสัยอ่ะ
ติ้ง
body เนี้ยมันกี่ปีแล้ว
มารหัสตัวรถจริงๆแล้วมันปีอะไรครับ
รู้ไหม
น่าจะแปดสองป่ะครับ
โอ้
น่าจะแปดสองฮะ
พอสองเกินมึง
เออ
แปดศูนย์
เออ
แก่กว่ารถอีก
แก
สามสิบกว่าปี
แกกับผมด้วยครับ <laughs>
เออ แก แต่ว่า
ยอด
ถ้าถ้าขับในในชีวิตประจำวันนะคุณผู้ชมผมว่าหลายๆคน อาจจะไม่รู้จักรถ Civic อี เอ ก็ได้
เออ
ซึ่งผมเนี่ย
มันจริงๆแล้วขนาดมันคล้ายๆ อี เอฟ แต่เป็นตูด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 ตัดเนาะ
E คล้ายๆอี เอฟไนน์ นะคล้ายๆไหม
น่าจะสั้นกว่าครับ
สั้นกว่าใช่ตูดมันสั้นกว่า
ใช่ครับ
เออ
เหมือนอย่างเหมือนอย่างคูเป้กับพวก อี เค ไนน์ อะไรเงี้ยฮะ
เออ
ตูดมันจะสั้นกว่าอย่างนั้นครับคุณผู้ชม
แต่หน้าเนี้ยมันคล้ายๆกับ อี เอฟ นะ
ใช่
น่าจะอยู่ยุคเดียวกัน
ยุคใกล้เคียงกัน
อ่า
แต่ว่าเนี่ยแหละครับเสน่ห์ของรถเก่าเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับ ถ้ามี
เราคงไม่เราเราคง
ถ้ามีคนมาขอซื้อขายไหม
ไม่ขายครับ
ไม่ขาย
ครับ
เราคงไม่ต้องถามเลยนะว่า
สนนราคาแบบ รุนแรงเลย
มันไม่รู้จะสงวนราคายังไงครับ
ว่ามันเป็นอะไรอะของอนุรักษ์ไปแล้วอะเนาะ
คุณค่าทางจิตใจ
ทางจิตใจ
ใช่ครับ
เรียกว่าถ้าถามว่าอะไรที่สุดของคันนี้คงไม่ต้องถามแล้วเพราะมันเป็นคันที่สุดจริงๆ
ใช่
ครับ
นะเหมาะกับรายการเราเลยคันสุดขั้ว
โยนเข้ามาเกี่ยวข้องกันได้เนาะ
<laughs>
โอ้ ง่ายมากนะ
อ่ะ
โอเค
ตอนนี้ขอบคุณคุณต่อมากครับ
ครับผมครับ
ตอนนี้เราก็เดินมาเจอทีเด็ดอีกคันหนึ่ง
ทีเด็ดของเรา ดี ซี ทู
ดี ซี ทู
ที ทู ที่เป็นไฮไลท์
ไหน ตรงไหน
ไม่ติดพื้น
อ๋อ
ทำไมรถลอย
รถไม่ติดพื้น
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวรู้จักเขาเจ้าของรถกันดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่อะไรครับ
มาร์คครับ มาร์คครับ
พี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์ค
พี่มาร์ค พี่มาร์คแนะนำรถตัวเองหน่อยพี่
อ่ารถ
มีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้าง
ไฮไลท์
พี่ไม่เหมือน ดี ซี ทู คนอื่นเลย
มันพูดยากเพราะว่ามันคาร์บอนทั้งคันแล้ว
อ๋อ
ทั้งลำเลยอ่ะเออ
เออใช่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 
แล้วก
คือ body ทั้งคันเป็นเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
็ ใช่ใช่
ทั้งคัน
แล้วก็
ทั้งคันเลย
header เป็นไทเทเนียม
เออ
อันแรก ๆ เลยครับ ของโลก
ของโลกด้วย
ของโลก
ไทเทอ๋อ ปกติเราจะเห็นเป็นอะไรนะ เป็น
เป็นสแตนเลสอะไรเงี้ย
สแตนเลส
ทะเล
เอออันนี้เป็น
ใช่ใช่
ไทเทเนียม
ไทเทเนียม
ไทเทเนียมที่ดัดทรายด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นบั้ง
ที่ร้องเพลงอะไรนะ
เฮ้ย ไม่ใช่
นั่นมันวง
เออ
อ๋อ
ตลกอยู่เรื่อยเราอ่ะ
<laughs>
อืม
เสร็จก็มีเบาะ La-Z-Boy ข้างในแข็งกระโดกเลย
อืม
คาร์บอนเหมือนกัน
ครับ
คือเจอเคอร์กี้ว่าแข็งแล้วเจอนี้ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า
ใช่ใช่แต่นั่งสบายนั่งสบายเพราะว่ามันฟอร์มเข้ารูปเราไง
ลื่นไหมลื่นไหมพี่
อืม
ไม่ไม่ลื่นเพราะมี belt อ่า รัดเต็มที่
อ๋อมี belt มี belt มี
อ่า
อ๋อ
belt
ปลอดภัยปลอดภัย
แล้วมีอะไรเด็ดๆอีกพี่
นอกจากรถละอย่างแรกเลยที่ผมเห็นเนี่ยทรงผมพี่
โอ้ มัน
พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบแปด
ไม่เกรงใจอายุตัวเองไหมเหรอพี่
ธรรมดาก็อย่างเงี้ยแหละ มันร้อนมันร้อน
เรา มันร้อนนะครับ
มันร้อนมันร้อนต้อง
อ๋อ
พี่เขาเลยเป็นอย่างนี้นะเพราะมันร้อน
เข้าใจ
ปกติพี่ใช้รถคันนี้ในชีวิตประจำวันไหม
เอ่อสมัยก่อน
สมัยก่อนใช้เป็นชีวิตประจำวันคือจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้มีคันนี้คันเดียว
อ๋อ
ได้ก็มีรถตู้อะไรเงี้ยส่งลูกแต่บางทีส่วนใหญ่ก็ ลูกก็จะบอกว่าจะเอาคันนี้ไปโรงเรียนพ่ออ่
โอ้โห
คือจริงๆพี่เขารับจ็อบเสริมอยู่อนุสาวรีย์นะครับ
า โอ้โห
ก็วิ่งอนุสาวรีย์เอ่อ
ไม่ใช่วินรถตู้
เอาก็เอาดีจนได้ดีซีทูไง
โอ้
น่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเป็นอาชีพที่น่าแนะนำ
อ่ะแนะนำ
นะ
ทำทำภาพยนตร์ทำภาพยนตร์
อ๋อ
ทำหนัง
ทำหนังทำหนัง
เออ
ปกติทำอะไรพี่
ก็กำกับกำกับ
เป็น เป็นผู้กำกับ
ครับ
พุ่งกลับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ตำรวจ
เอาเดี๋ยวก่อนพอบอกเป็นผู้กำกับเราเลยไม่รู้
โฆษ
ถามชื่อจริงพี่เขาดีกว่า
อ่ะถามชื่อจริงหน่อยพี่
อ่าเลิศสิริบุญมี
เลิศสิริบุญมี
อ่าอ่า
ผลงานล่าสุด
ก็มีโฆษณาพวก Honda พวกปตท
โอ้เข้าทางเลยเข้าทางเลยเกี่ยวกับรถ
อ๋อเหรอ อ่าเหรอเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
ใช่ไหม
อ๋
<laughs> คุยกันหลังไมค์
อ
เอาตอนนี้คุณผู้ชมไปดูรถคันนี้ก่อนดีกว่าครับผม
ครับครับเชิญเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศของขบวนพาเหรดนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของงานนะครับ
ครับผม
นี่เราเกาะติดสถานการณ์ขนาดนี้ว่า
อยู่ขอบตอนนี้คือ
เราอยู่เราอยู่กับ
เราอยู่ข้างๆไม่ใช่บ้าเราบอกเขาแล้วว่าเขาไม่เกี่ยว
จราจรที่สวยที่สุดในประเทศไทย ไม่เกี่ยวนะ
เราถ่ายกันสองคน
ไม่ต้องทำอะไรเลยเอางี้พี่ต้น
เออว่าไงวะ
เออจราจร
แล้วเธอ
ที่สวย ไปดูบรรยากาศครับกับขบวนพาเหรดรถจากคาขับต่างๆครับ
Hey yo, Siam Spence.
D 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 J Boza.
อืม
อิ่ม
อิ่มเลย
อิ่มเลย
อิ่มเดินกินอิ่มเลยตอนนี้
ไม่ใช่ วันนี้ได้เห็นรถหลากหลายแนว
หลากหลายสไตล์
กลุ่มหลากหลายกลุ่ม
ใช่
ที่พร้อมเพียงพร้อมใจมารวมกันเป็นการรวมคาขับแล้วบอกว่าคือแต่ละกลุ่มมาไม่บอกเลยว่าไม่มีปัญหากัน
บอกว่าอ่าภาพข่าวที่เคยออกไปว่ากลุ่มรถซิ่งเป็นกลุ่มที่มีปัญหาอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่า
นู่นกลุ่มนี้ มาดูงานนี้เหอะ
วันนี้ เรามาดูงานนี้เนี่ย
แน่นอนไม่มี
ไม่มีใครมีปัญหากันเลย
ไม่มี
มีแต่คนที่แลกเปลี่ยนความรู้กันเรื่องรถนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเรื่อง
ใช่
สไตล์การแต่งรถนะครับ
แล้วคือเราเดินเข้าไปทักทายทุกกลุ่มน่ารักทุกกลุ่ม
ใช่
เนาะเฮฮาทุกกลุ่ม
ครับ
เนาะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับผม หลำเฮเดอร์ครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ
และ พี บี Super Wheel ครับ
ครับผม สัปดาห์หน้า เราจะกลับไปเป็นเทปปกติแล้ว
แต่ว่าเราสองคนไม่ปกติครับ
<laughs> ไป ลาผู้ชมดีกว่า
สวัสดีครับ
นี่ทั้งหมดของรายการในวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่ชัดบอดี้สแลมมากนะครับที่แวะมาทักทายกัน
ครับผม แวะมาเจอเซเลบ
มาเจอเซเลบนะครับเซเลบเราเราก็ปล่อยเซเลบว่าทำงานไปนะครับเพราะเซเลบคิวยุ่งมากงานเขางานของบันนี่นะครับเพลย์บอยบันนี่เนี่ยเขาจะมี
อ่า อืม
pattern ของเขานะครับในการทำงานมาถึงปุ๊บเหมือนเหมือนศิลปินนะครับ
อืม อืม
เราไปแหกคิวเขาไม่ได้นะครับว่างๆเดี๋ยวเราอาจจะได้มีโอกาสไปคุยกับเพลย์บอยบันนี่สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็บอสของ
อืม อาจจะคุยยกทีมเอา
อาจจะคุยยกดีหรืออาจจะเป็นบอสของ
อ่า
Playboy Bunny ไปดูวิธีคิดของเขานะครับ
อ่า
วันนี้อาจจะได้ความรู้สาระไปเล็กน้อย แต่สนุกและมันมาก
<laughs> เล็กน้อยผมว่าสาราแม่งคนเล็กน้อยเลย
อย่าไปสาระทุกเทปดิสาระทุกเทปเดี๋ยวเขาบรรลัยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ
เออ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วก็ พี พี Super Wheel ครับ
ครับผมแล้วก็มันตราโดรนนะครับ แล้วก็ GoPro นะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ร่วมสนับสนุนรายการเล็กๆของผมนะฮะยังเปิดรับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทั้งหมดนะฮะยังเปิดรับอยู่นะครับใครใครสนใจมาร่วมสนุกเมามันกับผมนะครับมาได้นะครับ
ใช่
ติดตามโครงการดีๆนะครับ
ครับผม
ในรายการเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ทำให้คุณได้มีส่วนร่วมในการทำบุญสร้างสังคมนี้ให้น่าอยู่มากขึ้นนะครับ ได้ในรายการนะครับพบกันใหม่นะครับทุกวันศุกร์นะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ ทาง Speed Channel True Vision หกเก้าหนึ่ง นะครับ และทาง True PSI ช่อง แปดสิบ นะครับ และสามารถดูได้ทาง True Anywhere นะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน True Anywhere ดูได้ทุกที่ที่มีสัญญาณ True นะครับ
อืม
search ย้อนหลังได้ทาง YouTube search คำว่า
Yes I am สามหกหนึ่ง
นั่นแหละฮะใครที่ไม่เคยดูรายการทางแพลตฟอร์มของ True ก็ดูได้ทาง YouTube นะฮะ พยายามจะอัพให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ
ครับผม อ่า
ติดตามผมเมย์และต้นได้ทาง Instagram นะครับ ตามที่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ร่วมพูดคุยกันได้ทาง Facebook ของรายการนะครับ ปัจจุบันใช้ชื่อผมเองนะครับฐานัทชินธนารรงค์นะครับ และแฟนเพจนะครับ Yes I am นะครับติดตามชมในสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมอะไร ความคิดมุมมองที่สนุกสนานมากแค่ไหนของเล่นอะไรแปลกๆใหม่ๆอ่า
อืม หรือก็อาจจะไป เที่ยวตามงาน ที่แบบว่าบางทีคนอาจจะมาไม่ถึง
เราไปในจุดที่คุณไปไม่ถึงอาจจะไม่ได้สัมผัสแบบนี้บ่อยนักนะครับ
นะ อืม ใช่
อ่าพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ
ครับ
Come on, yeah. All right. Rock your body. Rock your body. I wanna dance, I wanna dance in the light.
I wanna rock, I wanna rock your body. I wanna go, I wanna go for a ride. Pop in the music and rock your body.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock your body, come on, come on, rock that body. Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
I wanna rock right now.